สวัสดีครับพบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงานใหม่นะครับเป็นงาน ปรับเปลี่ยนแค่นั้นเองนะฮะปรับเปลี่ยนจาก ฐานและมือนะครับ และธรรมจักรด้านหลังครับ องค์นี้หน้าตัก9นิ้ว หน้าตาเดียวกันฮะเปลี่ยนแค่ธรรมจักรด้านหลังมือแล้วก็ฐานบัวนะครับ หินเขียวอินเดียนะครับ องค์นี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับผม เป็นปาง อินเดียโบราณนะครับ ปรับมาเป็นนั่งสมาธิบ้างนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ 50% แล้วครับผม 5-60% แล้วครับ เดี๋ยวเราติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับพบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม เย็นนี้ผมมาอัปเดตงานนะฮะตอนนี้ก็ประมาณ 70% ละ 70-75% แล้วครับผม ถึงกีบบัวก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ก็จะ 6 โมงเย็นแล้วนะฮะ ต้องพักก่อนนะครับผม พักผ่อนแล้วก็แม่บ้านทำกับข้าวรออยู่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม อย่าลืมนะฮะหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทัก ID Line หรือเบอร์โทรศัพท์ อันเดียวกันนะฮะ ทักมาได้นะครับว่าท่านต้องการแบบไหนนะฮะมาคุยราคากันก่อนนะครับ คุยราคาให้เข้าใจก่อนฮะ เดี๋ยวไม่เข้าใจกันนะครับ นะ เดี๋ยวเราติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม 75% แล้วครับ สวัสดีครับพบกับช่างนิกร นะครับผม เย็นนี้ผมมาอัปเดตงานนะตอนนี้ก็ได้ 90% แล้วครับผม กับพระ ของพระ ต้นแบบอินเดียนะฮะ ซึ่งดัดแปลงเป็นสมาธิเหมือนองค์กรนะครับ องค์กรเป็น กลุ่มมือนะฮะองค์นี้ดัดแปลงเป็นสมาธินะครับ ตอนนี้ก็ได้ 90% แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับพบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้วันเสาร์นะที่ 16 นะ ผมมาอัปเดตงานนะครับผม เสาร์เดือนธันวานะฮะที่ 16 ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะขั้นตอนในการแกะสลักนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยว ขัดเงาเดี๋ยวส่งขัดเงาแล้วขัดเงาเสร็จผมจะมาอัปเดตให้ลงอีกทีหนึ่งนะครับ อัปเดตลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าขัดเงาแล้วเป็นยังไงนะ เป็นแบบเดียวกับองค์ที่แล้วที่ขัดไปเพียงแค่ดัดแปลงจาก กุมมือ แล้วมาเป็นนั่งสมาธินะฮะแล้วเป็นฐานบัว2ชั้นนะครับผม เป็นหินเขียวอินเดียนะครับ อย่าลืมนะหากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทัก ID Line หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ไม่สั่งไม่ว่านะฮะ ให้ท่านมีความรู้โทรมาปรึกษากันก่อนนะฮะ ว่าท่านต้องการหินอะไรนะครับราคาเท่าไหร่ที่สำคัญคุยเรื่องราคากันก่อนนะฮะถ้าท่านพึงพอใจก็สามารถ ทำต่อได้นะฮะ จัดการ สั่งซื้อหินได้นะฮะ โทรมาหรือทัก ID มาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ฝาก เพื่อนๆพี่ๆหรือลูกค้าทั้งหลายฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปว่าผม ทำอะไรนะฮะ งานมีทำอยู่เรื่อยๆนะฮะถ้าไม่ป่วยซะก่อนนะครับ ป่วยบ่อยนะฮะ ครับผมเดี๋ยวขัดเงาเสร็จเรียบร้อยผมมาอัปเดตให้ลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ